วันนี้มาเบิ่งบ่าวโกโก้กินหญ้าเด้อพี่น้อง อ้าโธ่ กินเต็มปากเลย เก่งแท้ เก่งแท้ อีหล่ากินหญ้าก็เป็นแหละ โอ้ โกโก้น้อย อีหล่าฟ้าวไปโรงเรียนบ่ อีหล่าจั่งกินหญ้านะ ฮะ อีหล่าฟ้าวไปโรงเรียนบ่ ฮะ ฟ้าวไปโรงเรียนประจำบ่ กินหญ้าเก่งแท้นี่ เออ ผู้อีโกโก้น้อย กิน กิน กินให้มันใหญ่เร็วๆ อีหล่า โกโก้น้อยนี่ เอ้ย เก่ง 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 กินหญ้าก็เป็น เก่ง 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 นี่เป็นผู้บ่าวแล้ว เพิ่นกินหญ้าพู้น เต็มปากเลย โกโก้น้อย ผู้แม่เพิ่นก็ได้ เมื่อวานเพิ่นหิว โกโก้น้อย กินหญ้าก็เป็นละ